Journal ซีวันนี้นะคะ เป็น mini review ค่ะ เป็นการกึ่งกึ่ง haul สิ่งที่น้ำหวานได้มาจากพี่น้องกิฟค่ะ คือน้ำหวานนะฝาก pre-order ค่ะ จากในกลุ่มของ Hobonichi Thailand นะคะ ใน rate ที่ดีมากๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าดีขนาดนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วที่น้ำหวานได้รับการเชื้อเชิญเข้าสู่วงการโฮโบนิจิโดยคุณเปียรีนาหลังจากนั้นน้ำหวานก็เข้ากลุ่มของ Hobonichi Thailand ซึ่งกลุ่มนี้ก็ได้ฉายาจากน้ำหวานเองว่าโฮโบและการป้ายยานะคะ เมื่อน้ำหวานโดนป้ายยาอย่างหนักหน่วงมากเพียงพอก็เริ่มจากงอกน้องโฮโบ Week เล่มที่ หนึ่ง แล้วก็เล่มนี้เป็น Day Free นะคะ ที่คุณพี่น้องกิฟค่ะเป็นคนส่งมาให้แล้วน้ำหวานก็โดนป้ายยาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้งอกอีกแล้วค่ะ งอกหนึ่งคือเล่มไซส์ เอ หก นะคะ คือเหมือน Day Free นี่แหละแค่ไม่มีหน้า monthly นะคะ แล้วก็งอกสองคือปกของน้องนะคะ เพราะว่าแบบเออน้องจะอยู่กับเราไปนานๆ เพราะหลังจากที่น้ำหวานใช้ยังไม่ถึงครึ่งปีดีเลยนะคะ น้องก็เริ่มช้ำแล้ว ซึ่งปกตัวนี้นะคะเป็นของ Horiguchi Naoko X กับ Hobonichi นะคะ ส่วนอันนี้มันเป็นแค่ปกใสที่ไว้ห่อเล่มเนี้ย ซึ่งปกตัวเนี้ยน้ำหวานก็ได้มาจากของคุณกอบัวนะคะ แล้วน้ำหวานก็ยังสั่งแผ่นรองเขียนมาด้วยนะคะ คือปกติคนใช้น้ำหวานใช้โปสการ์ดใบนี้นะคะ ไม่ก็แผ่นรองเขียนจากเล่มเก่า แต่ว่าเวลาเขียนอันเนี้ยมันก็จะมีส่วนเนี้ยที่มันเกินมาค่ะน้ำหวานก็กลัวสักวันน้องจะงอหรือหักก็ควรจะมีไซส์ที่มันเท่ากันกับอันเนี้ย แล้วก็ น้องน่ารักมากเลย คือตอนแรกอะตรงเนี้ยน้ำหวานนะก็ชอบนะ แต่ไม่ได้ชอบมาก ชอบลายด้านเนี้ย ชอบมากๆเลย น่ารักมากๆเลยอะและคุณพี่น้องกิฟก็เป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะ เขาก็เลยส่งอันนี้มาให้น้ำหวานด้วย น้องวาชิเทปที่เป็นชานมไข่มุก <laughs> เหมาะข้าพเจ้าเหลือเกิน แล้วก็ตัวสติกเกอร์ที่เป็นน้องดาวนะคะ น่ารักสุดๆ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีสิ่งนี้น้ำหวานเข้าใจว่ามันคือ index นะคะ เหมือนน้ำหวานติดขั้นอันเนี้ยเป็นแบบแข็งๆหน่อยแล้วก็แปะแบบนี้อย่างนี้ ก็จะช้ำยากกว่าถ้าเป็นแบบพวกสติกเกอร์ธรรมดาเนาะลายของน้องก็ cute เกินใครนะคะ ของแถมอีกกลุ่มนึงค่ะ อุปกรณ์ทำความสะอาดทั้งหลายนะคะ ทั้ง alcohol wipes นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถุงมือ เผื่อว่าต้องไปจับอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย และสุดท้ายน้ำหวานชอบมากค่ะ คือของกินนะคะ นี่คือน้องชาไอ้น่าสนใจมากเลย chocolate tea นะคะ เป็นชาที่เป็นแบบน่าจะ brew กับตัวเม็ดช็อกโกแลตนะน้ำหวานคิดว่า แต่ต้องลองชิมเป็นยังไง และอันนี้เขาใช้คำว่า Christmas tea tea ที่แปลว่าชานะคะ ไม่ใช่ต้นไม้ ข้าพเจ้าคิดว่าถ้าเป็น Christmas it should be cinnamon มี cinnamon ก็ต้องมี apple ไหมได้เข้ากัน ยังไม่รู้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนที่เป็นคนญี่ปุ่นช่วยอ่านนิดนึงว่ามีส่วนผสมที่น้ำหวานควรระวังหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่
Unpack เสร็จเรียบร้อยเรามาทำ journal ของเรากันดีกว่านะคะน้ำหวานตั้งใจว่าจะวาดหน้านี้ให้มันเป็นรูปของปกตัว weekly ค่ะ จริงๆ ตอนแรกน้ำหวานน่ะเล็งรุ่นที่ชื่อว่า Hope ของคุณยูกะฮิรางิก่อนนะคะ แต่ว่ามันหมดค่ะ ก็เลยตัดสินใจเอารุ่นซึตะนะคะของคุณนาโอโกะฮารุงิจิแทนค่ะ สีที่น้ำหวานใช้นะคะเป็น Posca รุ่น Soft Color ค่ะ ตัวนี้สีมันจะเข้มข้นมากเลย แต่น้ำหวานไม่รู้ว่าทำไมตัวสีฟ้าทั้งรุ่น Soft Color แล้วก็รุ่นที่เป็น Standard นะ มันสีไม่เข้มเท่าเพื่อนๆเลย ตรงสี ส้มนะคะจริงๆแล้วว่ามันจะเป็นสีขาวค่ะ มันจะปั๊มอยู่ที่ด้านในของปกใสของโพนิจิทุกอันนะคะ จะเขียนคำว่า Toys and Tools ซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้เป็นบริษัทไหนเป็นคนทำนะคะ แต่น้ำหวานนะใช้สีส้มแทน จากนั้นนะคะก็เอาปากกาสีแดงจากรุ่น Standard วาดเถาต้นไอวี่ค่ะ แต่พอน้ำหวานวาดออกมาหน้าตาจะคล้ายๆน้องร้อยขาที่มันออกมาจากท่อประปาคุณภาพไม่ดีค่ะ ปิดท้ายด้วยการเขียนประสบการณ์ความดีความงามความชอบใจทั้งหลายของข้าพเจ้านะคะ ที่มีต่อสินค้าในวันนี้ค่ะ น้ำหวานมีไอเดียที่จะตกแต่งของที่ได้ในวันนี้อีกเยอะเลยค่ะ รอติดตามนะคะ